โคตรนานแล้วดิเกิดมาก็เห็นแล้ว
วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ใครโทรมา
จ้ะ
นี่เราไม่กลายเป็นหินเห็นป่ะ
อืม
แล้วรถเราก็ปั่นกินไม่เหม็นแม่ง
วันนี้พระอาจารย์เจ้าอาวาส พาลูกวัดมาเที่ยว พอดีท่านไปทำธุระที่ในตัวจังหวัดนครราชสีมา ขากลับก็เลยพาแวะ พิพิธภัณฑ์ พระเข้าฟรี
เฮ้ย
ดีแท้
นี่ ที่เราว่าที่มันเขาดี
พระเข้าฟรี
เขาดีโค้งเข้าไปนู่น
พวกเราอยู่แต่ว่าข้าเขาออกมา
พอดีเป็นทางผ่าน
อย่าเรียนจะมาโพสพระฉันกับแท้ดังดงดัง เขาเตรียมมาเปิด ไปเดิน
อืมว่าจะเปิด
เอาดังกัน
พระอาจารย์เป็นไกด์เลยวันนี้
ไปตังค์เราไปเสียตังค์อย่างนั้น
ให้พระอาจารย์เป็นไกด์นำเที่ยวเลย
ไม่นี่ไม่กลายเป็นหินหมด แหลมหมดเลย
อืม
เกิดอะไรขึ้นเลย
นี่ไม้กลายเป็นหิน เข้ามาแล้ว แล้วก็มาเสียซื้อบัตร
เท่าไหร่
เข้ามาแล้ว
แต่ใช่
เข้ามาแล้ว
ไม่ กันเลย
ฮะ
เออจำแต่ใช่ครับมัดมือเลยเลยมันหลายเลย
หลายเดือน
อ้อมไปบนอีกลงไปบนอีกมันเป็นตันเลย
โอ้โอ้โหโอ้โห ห้องแอร์ยากดี แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ห้องแอร์ยากดี
ลงทุนยังหลายยังเลย ทัวร์เนี่ยไม่น้อยๆเลยลงไปคนเดียว เจอไดโนเสาร์เจอสร้างก็
ไม่ว่าหนังสือ โอ้นี่มันมีรีโมทไอ้นี่แล้วเปิดอันนี้วิธีทัศน์ได้
เอามันถึงกันบ่
ใช่เลยคดีไทยเอาครับมัดมือเลย
แล้วเรามาก็เดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้างวิ่ง มันอยู่นี่เราไปไปไปนี่
ไปยลั่น
ไปยลานเดินไปเดิน้
โอ เป็นอย่างนี้เหรอ มันทำบ่เนี่ย
ทำแล้ว
ทำเรียบร้อย
เรียบร้อย
อืม
แต่ยังบัดไปน้อยๆเลย
เข้ามาบรรยากาศ
เป็นปั่นร่วง ในประตูพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
จันร่อนไปไหนหรอ ฮะ มานี่นี่
อ๋อมันเชื่อมหากันได้ อ๋อซอกแซกนี่อีกนี่ แวบ แอร์แอร์เย็นเจี๊ยบเลย เป็นแหล่งเรียนรู้
พบได้ที่ไหนบ้างไม้กลายเป็นขอนแก่นยังมีเลย
เยี่ยมมากงับ
ขอนแก่นยังมีไม้กลายเป็นหิน คนเราโคราชมาคือ โคราช
คนคนมารูปจนเหลี่ยมวะนี่ฮะ
ไม่ใช่ใครจะมาลูกจะเหลี่ยม
<laughs>
ไม้มันกลายเป็นแบบนี้เอง
เอ อ
อันนี้มันมี
ไม้กลายเป็นหิน แอร์เย็นเจี๊ยบเลยเนาะ เข้ามาที่เดียวอยู่ได้ทั้งวันเลยเนี่ย
อยู่ในนี่มาหาหาคนได้นี่โอ้ยาวไปเบิ่งนี่
ในนี้ในนี้
อยู่ในป่านี่เขาเอามาไว้
อัญมณี
ยาวออกไปเมื่อกี้ไปหาคนพ่อออกไปในป่ามีแต่หิน
เข้าไปแกะเลย
อัญมณี อันนี้ไปแกะเป็น
แต่เอามาแกะเนาะ
เอามาแกะอยู่ในป่านี่ล่ะอยู่ในป่าเนี่ยมี
เป็น แกะเป็นอัญมณี
ป่านี่
อืม
เขามาแกะอีก
ป่านี่ล่ะมีเลยหินหลายขนาดยังหลายอยู่
ไปไปเดินไปกัน
หินเจ๊อยู่โอ้มันแก่
เขาเขาเอาเฮ็ดอีหยังวะ
รูปรูปประคำก็มี
ยังไปป่ามันมีหิน เขาบอกว่าอย่างนี้
ไอ้
เขามาเติม
นู่นเอาไปนู่นเอาหา
ไปต่อไปต่อ
ที่
เขาขุดเขาขุดได้แต่นี้ไปดิ ขุดน้ำมือที่ขึ้นไป
เนี่ยเห็นแล้วนี่
อืม
จะไม่ไม่ก็เป็นหินหรอก ว่าได้เอา
นี่อะไรจานนี่ไดโนเสาร์
เอาไป ไป
<laughs>
เอาไป
มันยังไม่มีเซ็นเซอร์
โอ้บ้านนี้มีเรื่องตรงนี้เลย จะเหมือนอย่างเดียวเหรอ
คือมืดแท้
สายเหมือนเขา
เซ็นเซอร์ยัง
เมื่อไหร่เขามาสายได้มา
เป็น เป็นบ้านผีสิงดิ
สี่โมง
ยังไม่เซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์มันบอกว่าสี่โมงเลยเหรอ
สี่โมง
วาย
เขาบ้าน
โอ้มีเต่าด้วย
แกย้อน
ใช่มาเขาทำเทียม
เทียบ
ดูบอล
เต่าเต่า เต่ายักษ์
อุ้ยเต่า นะนายดู
กระดองเต่า
เทียมเทียมเทียม
หึ
เทียม
กระดองเต่าเทียม
ไม่เนี่ย
เทียม
<laughs> เหมือน แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
นี่แหละทางไปมอดอย่างนี้
ทางไอ้มด วาย เอาช้างกูอยู่ไหน <laughs> ช้างกูอยู่ไหน โอ้ ช้างกูอยู่ไหนมาไม่องค์บาก Elephant ช้างแอฟริกา
ไว้กระดูกสร้างมันซ้ำนี่คือว่ามันแข็งแรงเลยวะ
อืม โอ้ แวบเพราะว่าจะมีเซ็นเซอร์จับ เข้าไปมันจะร้องจริงไหมปึ๊บ ไหนวาย ทำไง ร้องแค่นี้ สวัสดีชาวโลก อืม นั่นแน่นั่นแน่ ใครมันใครมันไม่ดีใครมันกินแรงท่านว่าอะไรนี่ อ๋อ เอาแขกกันมี
เขาเขาทาง
แขก
คนเขาทางผิดเขาทางนี้พอแล้วพอพอเขาทาง
<laughs> บ้าแน่นอนแท้
ตัวจระเข้ไดโนเสาร์
<laughs> ของขาย อ๋อมาขายของดิ อ๋อขายออกไปนั่งขายของที่ระลึก ออกมาไหนเนี่ย แวบออกมานี่ เจอเรื่องความเป็นจริงแล้ว โอ้โห พี่ไม่สวยเจ๊ อ๋อรถสุดนี่ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ แวะมาชมแวะมาชม นี่ก็เดินทางกลับครับ พอดีท่านอาจารย์มหามีธุระที่ในตัวจังหวัด นครราชสีมา ขากลับท่านเลยชวนแวะหน่อย อาจารย์เสถียรไม่เคยมาเที่ยวเลย เจ้าอาวาสนะครับ พามาแวะชม พิพิธภัณฑ์ หินเอ้ย ไม้กลายเป็นหิน ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วันนี้งดภารกิจสร้างห้องน้ำหนึ่งวัน วันนี้วันเสาร์ที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เวลาเดินทางกลับครับ เขาเรียกวัดอะไรอาจารย์
ที่โพธิญาณ
วัดป่าศรีโพธิญาณ วัดป่าศรีโพธิญาณเครือข่ายของวัดหนองประพง ของหลวงปู่ชาสุภัทโท
สาขาที่เท่าไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็นสาขาว่าน้องว่า
วัด วัดสาขา